นี่ครับผมจะพาท่านมาดูพลุนะครับที่กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวดูนะครับโอ้โหคนเยอะมากเลย ผมยืนอยู่บนสะพานลอยฟ้านะครับตอนนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้ยิงไปทิ้งแล้วนะครับแต่ว่า ไม่ได้ตั้งหลัก ตรงนี้น่าจะบริเวณสะพานพุทธนะครับ ตอนนี้เวลา สองทุ่ม 45นะครับ โอ้โหยิงมาจากฝั่งโน้นเลยนะครับโอ้ เราดูคนนะครับดูคนคนเยอะแค่ไหน ให้ท่านดูคนก่อนเลยคนโอ้โห เรือก็จอด เรือเห็นไหมครับเรือจอดรอ จอดชมอยู่นะครับดูโอ้โห จอดเป็นหน้ากระดานเลยเห็นไหมมาอีกแล้วมาอีกแล้วดูเลย โอ้โหมากมายมหาศาลเลย งามยิ่งนักเลยนะครับ โอ้โห สวยจังเลย คนไม่เฮกันวะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหงามจริงเลย เอาสิ ดูคนต่อนะครับคนต่อ ดูคนนะครับโอ้โหดูคนสิข้างล่างโอ้โห มันดูคนนะครับดูคนคนแน่นมากเลยดูสิครับ โอ้โห แล้วดูฝั่งโน้นฝั่งโน้น ดูฝั่งโน้นฝั่งโน้นเห็นคนไหมครับ โอ้โหคนเยอะมากเลยดู ไม่ว่าจะมาดูโดรนทำไมไม่มีวะ โอ้ดูคนนะครับดูคนคนที่มาดูกันนะครับ ดูอีกจุดหนึ่งเห็นไหมคน นี่ผมจะ ถ่ายให้ท่านดูนะครับ นี่คน รอกัน เยอะแยะเลยโอ้โหวันนี้วันที่7 ธันวาคมนะครับ ท่านยังสามารถมาดูวันเสาร์อาทิตย์ได้ดูเรือจอดเป็นหน้ากระดานเลยสวยมานั่งเฝ้านั่งแล้วดูคนนะครับดูคนดูคน ให้ดูคนเลยคนโอ้โหดูสิครับ ข้างล่างก็มี ตรงนี้ก็มีดูเลยโอ้โหดูคน แล้วดูรถ เยอะมากเลย โอ้โหนี่ขนาดจะ3 ทุ่มยัง คนยังขนาดนี้เลยดูสิครับ ดูสิครับยังก็มดเลยฮะดู ถ้า2 ทุ่มจะมากกว่านี้อีก เพราะพรุ่งนี้วันจันทร์แล้ว นี่นะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำ ที่หล่อเลี้ยงผู้คน อย่างมากมายมหาศาล ถ้าดูตรงนั้นวัดใช่ไหมโอ้สวยมากเลยผมจะ ย้ายให้ท่านดูนะครับ ดูคนให้โอ้คนเยอะจริงๆเลย โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวรถติดนะครับ ดูครับ อันนี้เวียดนามนะครับเวียดนาม เหมือนเวียดนามไหมครับเหมือนเลย โอ้โหดูรถรา เวียดนามอายเลยนะครับตอนนี้ดูสิครับ สวยงามเลยครับดูไฟโอ้โหมากัน ดูคนโอ้คน ฝั่งนั้นดูเสร็จแล้ววิ่งแล้ว เรารีบกลับบ้านกันดูฝั่งโน้นนะฮะดู โอ้โห สวยงามเลยนะครับนี่ผม ผ่านตาข่ายนั่นเป็นอย่างนี้ ดูคนนะไม่รู้มาจากไหนกัน เอาให้ดูนะครับดูคนดูคน เห็นไหมคนเยอะแยะเลยเดี๋ยวจะกลับยังไง ยังไม่รู้จักหมดเลยรถเครื่อง โอ้เหลือเชื่อจริงๆ โอ้โห เป็นหมื่นนะเนี่ย มาดูกรุงเทพเมืองฟ้ามอญนะครับ สวยอย่างไร สวยอย่างไรดูยังไง สวยอย่างไรดูไปเลยฝั่งโน้นก็เยอะนะครับรถ ฝั่งนู้นก็เยอะนะครับนี่4 ทุ่มแล้วนะครับ ขออภัยครับ3 ทุ่มแล้ว รอตั้งนาน น่าจะเล่นนานๆหน่อย ไม่รู้จักหมดเลยนะครับมาจากไหนก็ไม่รู้ ก็มีแต่รถเครื่องซะด้วยนะ เอาดูคนนะครับคนยังเยอะอยู่เลย ตรงนั้นไฟแวบๆอะไรตรงไหนก็มีแต่คน ดู แล้วจะเดินไปไหนเนี่ยเดินลำบากนะเนี่ย ตรงนั้นวัดนะครับผมจะให้ท่านดูวัด เห็นไหมวัด อะไรไม่รู้ ไม่อยากจะเดาเดี๋ยวผิด อายเขาเลย เรือนะเรือลำนี้สวยงามเลย เห็นไหมโอ้โห ลอดสะพานที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ โบกไม้โบกมือกันใหญ่ เอาเรามาดูฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ มาดูเรือนะครับเรือที่เมื่อกี้นี้จอดดู จอดเป็นแถวเลยดู เห็นไหมกรุงเทพที่มีความงดงาม เมื่อกี้คนบนคอนโดก็ดูใหญ่เลย มองใหญ่ๆเลยนะครับ ดูสิครับโอ้โห วันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2568 นะครับดู บนเรือก็ส่องไฟขึ้นมา สนุกสนานเลยนะครับ เราก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข มีโอกาสใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็ใช้ไป เพราะคนเราอายุไม่อยู่เท่าไหร่นักหรอก แล้วก็จะ ให้ มีอะไรปัญหาให้น้อยที่สุดเราก็จะ มีความสุขดูคนครับฝรั่งเยอะนะครับเมื่อกี้ผมเห็นฝรั่งนั่งอัศจรรย์กัน มากมายเลย เหมือนกับว่าไปดู เหมือนกับไปดู ไอ้ พญานาคเนี่ยแหละ ก็ไม่ได้แพ้กันเลยนะครับ เพราะเขาโฆษณาว่ามีโดรน แต่ไม่มีเลยมีแค่พลุ รู้งี้ไม่รอแล้วครับ 3 ทุ่มทีเดียวเชียวนะ โดนหลอกโดนหลอก นึกว่าจะมี โดรนเราก็ไม่ได้ไปนี่คนรอลงเห็นไหมคนลงบันไดนี่ต้องแย่งกันนะครับ ต้องเบียดกันนะครับ ฉะนั้นเราจะต้อง ถ่ายไว้ก่อนเก็บภาพก่อนนะครับก่อนที่จะลงไป เพราะว่า ไปก็ไม่เร็ว ไม่เป็นไรไหนๆดึกแล้วก็ให้ดึกไปเลย โอเคสวยมากเลยให้ท่านชม งดงามอย่างยิ่งเลยนะครับดูครับ อันนี้ว่า กล้องไปโฟกัสที่ตัวนี้หมดเดี๋ยวให้ ลอดไปเลยดีกว่านี่ต้องอย่างนี้ คนเยอะจริงๆเลยเห็นไหมครับ เสียงอึกกระทึกน่าดูเลย เสียงอึกกระทึก ไกลๆนั่นนะสะพานพุทธแน่เลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถามเขานะครับ เอ๊ะหนู สะพานพุทธใช่ไหม ขอบใจมาก นี่ดู สะพาน โอ้คนเยอะจริงๆเลยดู เห็นไหมครับ คนไหลนะครับคนไหลไปแล้วไหลไปแล้วโอ้ ดูคนไหลไปแล้วไหลไปแล้ว เห็นไหมครับไหลไปแล้ว รถเครื่องมาก็ บีบแกซะลั่นเลยนะ แต่เย็นๆก็ไม่ได้ เอาละครับวันนี้ผมถ่ายพลุ ที่ สะพานพุทธเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า ก็บอกมีโดรนเห็นมีโดรนมานั่งรอเป็นชั่วโมงชั่วโมง หิวก็หิวด้วยแต่ไม่เป็นไร คนหาดใหญ่ยังหิวกว่านี้เลยและส่งกำลังใจไปให้เขานะครับ อ้าวดู คนก็ยังดูอยู่เลยดูเห็นไหม โอเค ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยววันไหนจะเก็บภาพสวยๆให้ท่านได้ชมอีกครับ นี่ ต้องให้มัน ไปที่ทาง โคลดไปทางไกลๆนะครับโคลดไกลไปโดนลวดแล้วมันไม่ชัด จริงๆต้องชัดนะครับดูครับ โอเคนะครับผมจบเอาครับคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ดึกแล้วนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แน่วันนี้ต้องใช้คำว่าราตรีสวัสดิ์เพราะว่าดึกนะครับ สวัสดีครับ แถมหน่อยแถมหน่อยโอ้ดูเรือ ดูเรือนะครับเรืออันนี้ยาวมากเลยเคยมานั่ง หัวเราไม่เกิน 1,200 ประมาณนี้นะครับ มีไปขึ้นที่ไอคอนก็มีไปขึ้นที่ ไหนก็มีนะครับดู สวยไหมครับมาเห็นสวยๆผมต้องเก็บให้ท่านดูอีก สักนิดหนึ่งแถม ดูคนอยู่บนเรือนะครับดูเดี๋ยวเป็นใครเดี๋ยวดู เห็นไหมสนุกสนานเลย เห็นไหมพวกนี้มันนั่งนิ่งเลยไม่ไปไหนนะครับ เขาบอกว่าลุกเสียม้ามาเลยไม่ลุก ข้างบนข้างล่างโอ้พอกันนะครับ ดูเรือที่มีความสวยงาม นี่คือกรุงเทพนะครับ ไม่ฝรั่งก็มา กรุงเทพเมืองฟ้าอมรนะครับ งดงามอย่างยิ่งเลย หาใดปานเลยดูครับ สวยครับสวยมากเลยเรือลำนี้ ถ้าดูเรือลำต่อไป ลำนี้เรืออะไรไม่รู้มืดมากเลย ถ้าเรือนำเที่ยวก็เล็กๆนะครับคงจะแบบ ไม่ได้หากินกับโรงแรม เรือบางลำมันจะมีดนตรีนะครับนี่เรือลำนี้ก็สวย เห็นไหมครับ บางลำจะมีดนตรี มีคนร้องเพลง อยู่ในนั้น เห็นไหมสวยไหมเมืองฟ้าอมรกรุงเทพของเรานะครับ โอเค อันนี้มืดนะครับอันนี้มืดมากเลย น่าจะราคาถูกลงมาหน่อย ราคาอาจจะไม่แพง แต่ก็ไม่แน่เราไม่รู้หรอกครับ นี่ดูอันนี้เลยดู โอเคนะครับ คนเยอะมากเลยบนเรือ ตึกรามบ้านช่องสูง นี่ ขอทิ้งท้ายให้ท่านได้ดูตรงนี้นะครับ แล้วก็จะ เจ้าพระยาปรินเซสนี่มันน่าจะมาจากโรงแรมนะครับ เบอร์โทรท่านจะมานั่งถามเลยครับ 028603700 เชิญเลยนะครับ โอเคเรือลำนี้ลับตาผมจะ จบจริงๆตอนนี้จบจริงๆแล้วนะครับเพราะว่า มันนานพอสมควรโอเคสวัสดีครั้งที่สอง ครับ